สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนำส่งเอกสารด้านความปลอดภัยนะครับ ผ่านระบบ e-service เรามาดูกันว่ามันจะยากจะง่ายแค่ไหนไปดูกันครับ สำหรับวิธีการเข้าสู่เว็บนะครับ มี2วิธีวิธีที่1ก็คือเราเข้าเว็บโดยตรงนะครับ พิมพ์คำว่า eservice.labor.go.th นะครับ เมื่อเราพิมพ์นะครับคลิก enter เข้าไปก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ส่วนวิธีที่2ถ้าเราจำไม่ได้นะฮะเราพิมพ์เข้าไปตรงๆเลยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วก็จะเข้าไปสู่หน้านี้นะครับ เห็นคำว่า e-service นะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้ว e-service นะครับ ก็จะเข้ามาสู่ของหน้ากรมนะครับ เรามองหาคำว่า e-service อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราเจอคำว่า e-service นะครับ เราคลิก เข้าไปนะครับ เราก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับ จะมีคำว่ารายงานข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ คลิกเข้าไป นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่จะต้องใช้ยื่นนำส่งเอกสารนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือรหัสผู้ใช้งาน นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ เราไม่แน่ใจว่าเรามีได้ลงทะเบียนไปหรือยังนะครับ เราสามารถคลิกไปตรงตรวจสอบการลงทะเบียนได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับเขาก็จะให้เราใส่รหัสนิติบุคคล หรือบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับ สำหรับกรณีที่ไม่จดทะเบียน เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับกรณีที่เรายังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับเราก็คลิก กลับไปหน้าเดิมเพื่อลงทะเบียนนะครับ นะก็จะกลับมานี้หน้านี้นะครับ เราก็ทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ ในส่วนของหน้าการลงทะเบียนนะครับในส่วนสถานประกอบกิจการนะครับเขาก็จะให้เรากรอกว่าเราเป็นบุคคลนิติบุคคลนะครับ ชื่อนะครับ อยู่ที่อยู่นะครับ เป็นสำนักงานสำนักงานสาขาแผงลอยหรือสำนักงานชั่วคราวนะครับ หนังสือรับรองนิติบุคคลเลขทะเบียนการค้านะครับ ตัวนี้ถ้าเรากรณีที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็กรอกเลข13หลัก ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของผู้ลงทะเบียนนะครับ ก็คือตัวคนที่รับผิดชอบนะครับโดยที่ลงทะเบียนนะครับ ก็กรอก ชื่อนะครับนามสกุลนะครับ เลขประชาชนนะครับ แล้วก็ รหัสผู้ใช้งานนะครับ อีเมลนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ รหัสผู้ใช้งานเราก็ตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็รหัสผ่านจะประกอบด้วยตัวเลขนะครับ เราตัวอักษรแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วกดบันทึกนะครับ เราก็จะได้เลขรหัสผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านมานะครับ กดตกลงนะครับ เราก็มาลองดูกันนะครับ ว่าหลังเราเข้าไปในเว็บแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ คีย์รหัสผู้ใช้งานที่ได้มานะครับ คีย์รหัสผ่านนะครับ เมื่อคีย์เสร็จแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบนะครับก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้ ถ้าเราลงทะเบียนเราเข้าครั้งแรกนะครับจะต้องมากรอกข้อมูลเพิ่มเติมในหน้านี้นะครับ ข้อมูลรายละเอียดต่างๆของสถานประกอบกิจการของเรานะครับเพิ่มเติม ในหน้านี้นะครับ ส่วนแล้วก็ ข้อมูลของผู้ลงทะเบียนด้วยนะครับ กดบันทึกนะครับ มันก็จะระบบแป๊บหนึ่งนะครับระบบก็จะตอบรับมาแล้วเรากดโอเคเข้าไป ก็จะเข้ามาสู่หน้าที่จะต้องนำส่งนะครับผม รายการนำส่งต่างๆนะครับก็จะ มี ไว้ตรง เราสามารถเลือกดูได้ว่าเราจะนำส่งเรื่องอะไรอย่างเช่นเราจะนำส่ง ผลแบบรายงานผลการดำเนินงานของเจ้าที่ความปลอดภัยและวิชาชีพนะครับเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ต่างๆนะครับแล้วก็ แนบไฟล์นะครับตอนนี้เราก็นำ ผลการดำเนินการของเรานะครับสแกนไฟล์ถ่ายรูปหรือทำเป็น PDF ก็ได้นะครับมาบันทึกนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับเราต้องมีการกดส่งข้อมูลก่อนนะครับระบบถึงจะลิงก์เข้าไปที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับเมื่อกดส่งข้อมูลโอเคก็จะเรียบร้อย นะครับผม ลองสักอย่างหนึ่งเนาะลองเป็น บันทึก การซ้อมอพยพนะครับเป็นแบบรายงานผลการซ้อมดับเพลิงและการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราก็ใส่รายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆของการซ้อมอพยพนะครับ ก็ให้กรอกให้ครบทุกช่องนะครับผม เรากรอกไปแล้วก็ลงชื่อนะครับลักษณะเดียวกันนะครับการบันทึกยังไม่ได้ถือว่าจบนะครับเราต้องส่งไปกดตรงนำส่งข้อมูลเหมือนกันนะครับ
เป็นอะไรบ้างครับไม่ยากเกินความสามารถใช่ไหมครับผม หากมีข้อสงสัยสามารถ สอบถามเพิ่มเติมตามช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ